สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไมตี้ซูนอีกเช่นเคยแล้วก็มารีวิว mod พวกอิตาเลียนเบดหลอดนะครับ ก็ก่อนที่จะรีวิว เราไปดูการดาวน์โหลดกันก่อนดีกว่า อย่างแรกนะครับเราต้องมี อันนี้ Minecraft Master แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วกดที่ Add on รอโหลดแป๊บนึง เลื่อนมาใช่ไหมครับ กดคำว่าสัตว์ นะครับแล้วเลื่อนลงมา นี่ครับ อยู่นี่เลย Mod อิตาเลียนเบดหลอนครับ กดเข้าไป แล้วกดติดตั้ง นะครับ แล้วกดเริ่มเกม แล้วกด Minecraft ที่เพื่อนๆมีครับ กดไปอันไหนก็ได้เลย นะครับ อันนั้นมันเป็น Minecraft ปลอม ให้กด Minecraft นี้ครับ Minecraft จริง เสร็จแล้ว ก็เราจะได้อยู่นะ หน้าโหลดเกมนะครับ แล้วเราก็ลงมอดกันได้เลย ใครลงไม่เป็นเดี๋ยวผมพาไปลง เผื่อใครอยากลงนะ กดมาตรงรูปมันนี้นะครับ กดมาตรงนี้ ตรงรูปดินสอนี่นะครับ กดเข้าไป เลื่อนลงมาใช่ไหมครับ กดตรงกล่อง กดตรงกล่องเลื่อนอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงมามันจะมีอยู่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลงมันจะอยู่แถวแถวหน้านะครับ แล้วกดรูปบวกนะครับ แล้วกดด้านล่าง นี่นะครับ เสร็จแล้ว ทุกคนก็กดเข้าได้เลย แต่ต้องมือทำสองอันนะครับ ด้านล่างกล่องกับกล่องนะครับ ที่เหมือนรูปกล่องนะ รอเข้ากัน นะ ก็เข้าเลยดีกว่า เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเลยดีกว่าครับ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวเปิดเสียงหน่อยนึง นี่นะครับ นี่คือกล่องเฮ้ยนี่คือสัตว์ทั้งหมด ก็เอามาเลยดีกว่า นะฮะ มา ตัวแรก
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
กาลัมมาลาลัมนะครับ กาดันมาลาลามัน ต่อไปตัวที่สองกันดีกว่า
Fruli frulla.
ฟูลีฟูล่ะนะ ตอนมันต่อสู้มันตอน
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Lah, esok sekolah.
ครับล่าสักอย่างล่าสโกลานะ อะไรสักอย่าง ตัวนี้คือ
Titu titu tita bu.
ที่ทูที่ทูที่ทูตาบูม ตัวนี้คืออะไร
Pot hospot.
My Hotspot นะครับ Hotspot 4ตัวผมเรียกงี้ นี่ครับมันต้องการสัญญาณเน็ต มันอยากเล่นเกม
Svinino bombondino.
โอ้
Ospo.
มันระเบิดแรงมาก
Chimpanzini bananini.
Treno struzzo turbo 3
นี่ครับ รถไฟแล้วก็ตัวนี้
Baloni lulilolli.
Capibarello cocossini.
โอ้ตัวนี้โหดจริงนะครับ
La esoxecola.
ผมว่าต้องการดาบ เดี๋ยวไป อันต่อไปกันเลยดีกว่า
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
ก็ผมแนะนำอย่าถ้าเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดก็เล่นได้นะครับ แต่มันจะมีตัวให้แลกของอยู่นะฮะ ทุกคนก็ต้อง ก็อาจจะมี
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
ก็ไปต่อไปเลยดีกว่า
Ta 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 ta. Sahur.
คือตาตาตา
Rino Rino tosterrino.
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
Rino Rino tosterrino.
เฮ้ยตัวนี้เป็นรถถังครับ สามารถขี่ได้
Boneca ambalabu.
นี่กบยางโอเนกาอัมบาราบู
Ri, bicus, dicus, de dicus, de dicus.
Rino Rino tosterrino.
Capu, capu, cappuccino assassino.
นี่ครับคา ต่อไป ตัวปืนครับ
Rino, Rino tosterrino.
Erio Squino Tanquini. Rino Rino tosterrino.
อันนี้เป็นตัว รถถังครับ ถ้าใครไปตีมันมันจะกล้ามใหญ่คอยดูนะครับ
Giraffa celeste.
อ๋อนี่ไงกล้ามใหญ่แล้วกล้ามใหญ่แล้วกล้ามใหญ่แล้วนี่ครับกล้ามมันใหญ่แล้ว
Erio Squino Tanquini.
ก็เลือดน่าจะสูสีกันละ
Giraffa celeste. Erio Squino Tanquini.
จีราฟาซาเลเต้เท่มากครับดูดิเท่มากลายอะไรสวยมากมาต่อกันนะครับแป๊บหนึ่งอันที่สามก็น่าจะมีนี่อันนี้คือใส่มาแล้วมาใกล้มืดใกล้มืดผมขอเซฟก่อน
Sigma boy.
Giraffa celeste.
Ballerina cappuccina.
บาเลเร
Brr, patapim.
อุ้ยปื้อปื้อปัตตปิมอ่ะตัวแรกคือตัวอะไรนะ
Sigma boy. Esok sekolah.
ตัวที่สองเป็น
Ballerina cappuccina.
เดี๋ยวนะ
Brr, patapim.
ต่อไปก็เป็นปื้อปื้อปัตตปิม
Il cacto ippopotamo.
นี่แคคสีที่ปีปูตโมะ
Ketupat kepat prekupat kupat kepet kepot.
ชื่ออะไรนะกูปะอะไรสักอย่างหนึงครับผมอ่าน
Frigo camelo buffo fardello. Frigo camelo buffo fardello.
มันขี่ได้ด้วยนะครับบางตัวนะครับ
Frigo camelo buffo fardello.
ลีลีลีลาลีล่าก็ขี่ได้นะครับลีลีลีลาดีล่า
Nuclearo dinosauro.
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากนะครับต่อไปเป็นโอตกาเลโรโอตการ่านะครับ ขี่ได้เหมือนกัน
Orcalero orcalà. Orcalero orcalà.
นะครับเป็นตัวโอตกาเลโรโอตการ่าเอ้าเป็นตัว
La esok sekolah.
Udin din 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 dun. Ma din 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 dun.
ดินดินดินดุนนะครับตัวนี้ลาโซโซโกโซโกลามาดูกันว่าตัวไหนจะโหดกัน เลือดสูสีนะครับนี่ ผมว่านั่นไงตายหนึ่งครับ อุ้ยไอตัวนี้โหดจริงครับ
Udin din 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 dun. Ma din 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 din
Ma din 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 dun.
ล่าอะไรนะเดี๋ยวจะดูแบบนี้กัน
Udin din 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 dun. Ma din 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 dun.
เหลือสี่ตัวครับ ติด
La esok sekolah.
โหน่ารำคาญมากเลยลาซิกโซโกลาอะไรของมันเนี่ยมาต่อกันนะครับ ผมจะได้ว่ามันจะมีตัว Skibidi Toilet หลุดมาตัวนึง ไม่รู้ว่าหลุดมากี่ตัว
Liri lila rila.
นี่ครับขี่ได้เหมือนกันลีลีลีลาดีล่าอุ๊ยอุ๊ยเป็นเจ็กกระบองเพชรกระต่ายเนี่ยฮะฮะมันทีเดียวคือตาย
Trippi troppi. Troppa trippa.
ติดตับตับติปาติกระโหด
Ballerino Lololo.
เฮ้ยไปดิโลโลโลอุ้ยคุณแรงคุณแรงแรงไหม
La esok sekolah.
La
Vacca Saturno Saturnita.
ลาวากาสตูนสตูนิต้าเป็นไงนี่ครับลาวากาสตูนสตูนิต้าผมไม่ต้องอ่านเลย มันมีให้บอก น่ารำคาญอยู่ตัวสกิบิดี้นะครับ
Coco Fanto Elefanto.
โคฟันโทษเลยฟันโทษนะครับ น่ารักมาก เดินสวยด้วย ไป โอ้ยโดนปั่น
Tung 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 tung.
Trulimero Trulicina.
โอนิแม่และโตเรชินะนะครับ โอ้กระโดดเหมือนกันนั่นแหละกันเอ้ย
Bombardiro crocodilo.
แต่ขี่ก็ไม่ได้ขี่
Bombardiro crocodilo.
มันบินได้ไหม
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
มันเลือดเท่าลีลาดีล่านะ
Trulimero Trulicina.
บอมบอมบัตติโลคอโคดิโรน
Bombardiro crocodilo.
Trulimero Trulicina.
ผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบแล้วมันจะมีตาลาเลโรตาลาล่าอยู่สุดท้ายนะครับ ผมชอบโอกาเลโรโอกาล่ามาก กันว่ะ
Trulimero Trulicina.
มันเห็นอะไรมันกัดหมดครับ มันไม่สน
Trulimero Trulicina.
เจอลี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 ลาดีล่าไปไหม
Liri li lari la.
เฮ้ย มันไม่สู้กันเองว่ะ
Liri li lari la. Liri li lari la.
ก็ได้ อันนี้เยอะเหมือนกันนะ
Trulimero Trulicina.
ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยรู้ไหม มันจะมีอันนี้สุดท้ายนี่คืออันนี้ครับ ผมเก็บมาไว้ อันนี้คือ
Orangutini Ananasini.
Trick track barabum.
นี่ครับติกตราบบูม
Blueberrini. Octopusini. Matteo!
Glorbo. Frutto drillo.
นี่ครับผมไม่ต้องอ่านมันพูดให้เอง
Bombombini gusini. Bombombini gusini. Ecco cavallo virtuoso, uno show
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
นี่ครับคือตัวแรกนะครับทุกคนนี่คือของที่จะแลก นี่ครับ มีแลกทุกตัวนะครับ นี่ ทุกตัวจริงๆนะครับ โอ้โห สู้กันระหน่ำเลย เฮ้ยไอโซเซโกล่านั้นหายแล้ว โคตรดีเลยครับ
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
มัน 2 รุม 1 นะครับ
Trallallero trallallà.
แต่ละเรื่องแต่ละนะครับนี่คือตัวสุดท้ายนะ
Trallallero trallallà.
จะไปดูนะครับ เอาชีวิตรอด100 วันใน mod
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
นี่ครับวันนี้ผมก็มารีวิวเฉย นี่ครับมันขี่ได้จริงๆนะครับเชื่อดูนะ
Trallallero trallallà.
ตะละเลโรตะละละโอกาเลโรโอกาละเราจะขี่เข้าหมู่บ้านเนี่ยไปลอง
Trallallero trallallà.
หมู่บ้านจะกลัวไหมบอมบอมบีบอมบอมบัดดี้โลโคโคดีโลอะไรยังไม่ตายหรอก
Trallallero.
Trallallero trallallà.
เราห้ามให้มันเห็นตัวเราเด็ดขาดที่มันเป็นพวกอันนี้ จะดูถ้ามันเจอคนเจอ iron golem ให้มัน
Trallallero trallallà.
นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนพอผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนหา
Trallallero trallallà.
บายบาย